สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจัดเต็มเรียงมาแบบนี้วันนี้จะมารีวิวรถตู้ให้กะให้ดูกันนะคะ ก็คือว่ารถที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นตัว Commuter นะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถไปใช้เองในครอบครัว อยากเอาไปวิ่งงานป้ายเหลืองนะคะ มาที่เราเลยมีทุกคันให้เลือกและไม่ได้มีแค่คันสองคัน เรามีมากถึง สามสิบ กว่าคันหรือมากกว่านั้นเพราะสต็อกเข้าทุกวันค่ะ คือสเปคเนี้ยค่ะของเราจะมีเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะขออนุญาตพาชมหนึ่งคันนะคะ ที่เป็นไฮไลท์เข้าใหม่มาเลยค่ะ จะเป็นตัว Commuter เครื่อง สามจุดศูนย์ คันนี้นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า และเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ จะเป็นกระจังหน้าเดิมๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยอะไร และของเราที่พิเศษเลยคือของเราไม่ใช่รถที่เป็นป้ายเหลืองมาก่อน ไม่ใช่รถที่เป็นวิ่งงานมาก่อนนะคะ จะเป็นรถที่ปลดระวางหมดสัญญาเช่าจากหน่วยงานนะคะ ก็คือว่าพี่มั่นใจได้เลยว่าไมล์เป็นไมล์แท้การดูแลถึงการ maintenance ก็คือเข้าระยะตามศูนย์ได้เลยค่ะคันนี้ก็คือก็คือว่าพี่มั่นใจได้เลยว่าพี่ได้รถไปรถไม่ช้ำแน่นอน เดี๋ยวจะพาดูรอบคันก่อนแล้วไปภายในนะคะ รอบคันนะคะ ด้านหน้าก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างเหลี่ยมคมนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะเม็ดอาร์คใดๆนะคะ ไม่มีการเชื่อมอะไรนะคะ แล้วก็ได้ล้อแบบล้อแบบนี้นะคะ ด้านท้ายค่ะ มาสวยๆแบบนี้เลยโอเครอบคันคันนี้ไม่มีสะดุดอะไรนะคะ ร่องรอยก็ไม่มีนะคะโอเคเดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดภายในให้ดูก่อนนะคะ คันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็จะมาออปชั่นครบๆแบบนี้ให้เลยนะคะ ผ้าม่านเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันค่ะคันนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังสามแถวใหญ่เป็นเบาะ vip ให้แล้วนะคะ เหมาะแก่การเอาไปทำรถป้ายเหลือง รถวิ่งงานรับส่งเนี่ยค่ะ ได้หมดเลยและที่สำคัญนะคะ จัดไฟแนนซ์คันนี้ได้ยอดสูงมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากเอารถคันนี้ไปเรียกงานเรียกเงินนะคะ แล้วอยากจัดไฟแนนซ์โทรเข้ามาด่วนๆเลย เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรฮิตเท่ารถตู้แล้วค่ะ ภายในสภาพเดิมๆสวยสะอาดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ลูกค้าสามารถออกจากที่เราเนี่ย ก็เอาไปจดป้ายเหลือง แล้วก็สามารถไปวิ่งงานได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับราคานะคะ ราคาของเราเนี่ยจะอยู่ใน rate ตั้งแต่ เจ็ดแสน กว่าบาทถึง เก้าแสน กว่าบาท อย่างคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากดูเป็นราคาเอ่อต่ำกว่านี้นิดนึงก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะ ก็มีเหมือนกันราคา เจ็ดแสน ราคา หกแสน นะคะ ก็ถ้าใครสนใจตัว Commuter ตัวนี้นะคะ รบกวนทักเข้ามาสอบถามหรือว่าคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ นี้นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่จะลงรีวิวให้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ